ชาวมันนิแต่ละกลุ่มรอบเทือกเขาบรรทัดนะครับได้รับอิทธิพลจากชุมชนหมู่บ้านของคนพื้นราบรอบๆเทือกเขาแตกต่างกันไปไม่เหมือนกันเลยนะคืออนาคตของชาวมันนิเนี่ยมันก็ต้องออกมาสู่โลกภายนอกมากขึ้นนะฮะคือแนวโน้มที่จะกลับเข้าสู่ป่าเนี่ยตอนนี้แทบทุกกลุ่มคือคิดว่าน้อยกว่า ห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ซะอีกนะมันก็เป็นจุดที่เราต้องมาคิดกันว่าเราจะทำยังไงให้ชาวมันนิสามารถใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตได้อย่างทั้งมั่นคงด้วยลำแข้งตัวเองนะแล้วก็มีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเองสามารถบอกได้ว่าฉันคือใครมาจากไหนนะครับ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ย ต้องการให้เขาได้รู้พ่อแม่ที่ว่าอยู่ป่าเลี้ยงเขามาด้วยความลำบากแค่ไหนเนี่ย ให้เขาได้เรียนรู้วิถีชีวิต เพราะว่าที่ถามมาเนี่ยเด็ก หลายๆคนยังไม่ได้เคยเข้าป่าเลย ตรงนี้มันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ ให้แก่การหากิน ที่สำคัญที่สุดคือสัตว์ป่าพอจะหาได้จนถึง คือวิถีชีวิตที่ให้เด็กได้มาเรียนรู้ ว่าพ่อแม่แต่ก่อนอยู่อย่างไร